สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ค่ำคืนนี้นะคะดิฉันจะพาเพื่อนๆมาชมตลาดที่ใหญ่ที่สุด ในละแวกนี้นะคะเพื่อนๆเป็นตลาดที่ใหญ่มากจริงๆค่ะ ชื่อตลาดว่าตลาด World Market ค่ะเพื่อนๆ ในตลาดแห่งนี้นะคะมีทั้งเป็นโซนที่เป็นออฟฟิศ โซนที่เป็นตัวอาคารแล้วก็โซนที่เป็นโดมสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่มาจับจอง เช่าพื้นที่ขายนะคะเพื่อนๆแล้วก็ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้จะเป็นตลาดที่เหมือนกับว่าขยายตลาดพ่อค้าแม่ค้าที่จะมาค้าขายนะคะให้เพิ่มมากขึ้นเพราะว่าศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยคนจะเยอะมากๆเลยนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะมีดนตรีด้วยค่ะ ให้ พ่อค้าแม่ค้าหรือว่าลูกค้าที่มาใช้บริการได้ผ่อนคลายกันในแต่ละคืนนะคะเพื่อนๆ ไปดูกันเลยค่ะว่าเขามีอะไรขายบ้างรับรองค่ะ มีแบบ น่าอร่อยอร่อยทั้งนั้นเลยค่ะ ที่ดิฉันจะพาเพื่อนๆไปดูจะเป็นโซนพวกเป็นโซนอาหารนะคะ ดิฉันจะไม่พาไปดูโซนที่เป็นอาคารนะคะเพื่อนๆโซนนี้จะเป็นโซนที่เป็นไฮไลท์ก็ได้นะคะแบบว่าเป็นโซนที่แบบพ่อค้าแม่ค้าขาจรและขาประจำมาวางแผงกันมากมายเลยค่ะไปดูกันนะคะว่าเขามีขายอะไรบ้าง เนี่ยอย่างเจ้าแรกนะคะ นี่ย่างกุ้งนะคะเพื่อนๆ ตัวใหญ่มากค่ะ แล้วก็จะมีดนตรี ขับกล่อมให้คนที่มา ใช้บริการได้ผ่อนคลายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวดิฉันจะถ่ายของกินไปเรื่อยๆนะคะว่ามีอะไรบ้างที่น่ากิน เพื่อนๆคนไหนต้องการมาก็คือมาได้นะคะ อันนี้จะเป็นซุปเปอร์ตีนไก่ค่ะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นมะม่วงแล้วก็น้ำพริก มีพวก ผลไม้ของดอง ด้านนี้ก็จะเป็นน่องไก่ มีน้ำซอสต่างๆค่ะ นี่เลยขนมจีบ น่าอร่อยมากเลย ลูกใหญ่ๆ อันนี้ก็พวกของทอดฮอทดอกอะไรพวกนี้ค่ะ ข้าวไก่อบ ทาริยากิ น่ น่ากินมากเลย อันนี้ซูชิค่ะ ร้านเบอร์เรอร์เลย อันนี้ของชอบดิฉันเลยนะคะ เมี่ยงค่ะ เมี่ยงคำ เป็นเนื้อค่ะ
เนื้อย่างน้ำตกจ้าลูกชิ้นหมูเอ็นหมูก็มีนะจ้าร้อนๆเลยจ้า ชิ้นหมูเอ็นหมูก็มีนะจ้าร้อนๆเลยจ้า
อันนี้เป็นทะเลดองนะคะเพื่อนๆ จะหมดแล้วค่ะ อันนี้เป็นของทอดค่ะ เห็ดเข็มทองทอดแล้วก็หนังไก่ทอดกรอบค่ะ อันนี้ขนมปลากริมไข่เต่าค่ะ อันนี้หมึกย่างค่ะ ไม้เบอร์เริ่มเลย โอ้โห ของกินละรานตาไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ กว่าจะเดินสุดซอย <laughs> ต้องใช้เวลานานมากเลยนะคะเนี่ย คือศุกร์เสาร์อาทิตย์นี้พ่อค้าแม่ค้าเยอะมากๆเลยค่ะ ไอ้ที่เห็นเหลืองๆกรอบๆนี่คือหางหมูนะคะเพื่อนๆ บางคนชื่นชอบก็ ซื้อไปทานนะคะ อันนี้ก็ น้ำพริก เยอะแยะมากมายสารพัดน้ำพริกนะคะ อันนี้ก็เมนูผัดค่ะ มีหลายถาดมากเลย นี่ค่ะ มีทั้งทะเล มีทั้งทะเล มีทั้ง โอ้ไข่ปลาน่าอร่อยจังเลยค่ะน่าไข่ปลา มีกุ้ง โอ้ดิฉันเจอของโปรดอีกแล้วค่ะเพื่อนๆ แกงส้มค่ะ สุดยอดเลย เนี่ยดิฉันชอบมากเลยแกงส้ม เดี๋ยวถ่ายเสร็จจะแวะมาซื้อ อันนี้ก็ผัดไทยนะคะ สูตรโบราณค่ะ 20 บาทค่ะ ถูกนะคะ อันนี้คือข้าวจี่ค่ะ ซื้อ5แถม1ชิ้นละ10 บาท บางเจ้าก็จะหมดแล้วนะคะเพื่อนๆ คือเขาจะเริ่มขายช่วง4 โมงเย็นนะคะ เป็นตลาดที่ใหญ่มากนะคะเพื่อนๆ เนี่ยวนรอบเป็นชั่วโมงก็เดินวนรอบเป็นชั่วโมงก็ยัง ไม่รอบเลยนะคะและต้องเป็นโซนเสื้อผ้ามือสองอีกนะคะมีเยอะค่ะ มีปลาทอด คนเยอะค่ะเพื่อนๆเยอะมากๆเลยศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย พวกปิ้งย่าง ไก่หัวใจไก่อะไรพวก ของกินเยอะมากๆเลยนะคือนะคะเพื่อนๆบางอย่างดิฉันก็ไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูนะคะบางอย่างดิฉันก็ผ่านไปเลยค่ะ นะคะเพราะว่ามันเยอะมากๆจริงๆ ถ้าถ่ายให้หมดก็คงจะเป็นชั่วโมง2ชั่วโมงก็คงจะถ่ายให้ดูไม่ครบนะคะเพื่อนๆ ก็กระเพาะปลา หม้อใหญ่มากจะหมดละ ของกินละลานตาไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะดูสิคะเขาทำน่ากินมากเลย ยำปลาทอดกรอบแล้วก็น่ากินมาก เมนูปลานี่เยอะค่ะ พวกเมนูปลาเมนูไก่เนี่ยค่ะ เยอะ อันนี้ก็เป็นซี่โครงหมูนะคะซี่โครงหมูอบค่ะน่าอร่อยมากค่ะ ของกินละลานตาไปหมดเลยค่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนได้มาเดินจังเลย จะได้เห็นว่า เยอะจริงๆพ่อค้าแม่ค้าเยอะจริงๆคนเดินก็เยอะค่ะ นี่เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะก็คือช่วงตอนกลางวันนะเขาก็เดินไปอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะ ก็คือเป็นลูกค้าคนละกลุ่มกันนะคะ ที่มาช่วงเย็นกับช่วงมืดๆหน่อยนะคะเพื่อนๆ โอ้ของกินเยอะมากเห็นไหมคะ คนจะหมดก็หมดละ ที่นี่อ่ะตลาดเขาจะปิดประมาณ 3-4 ทุ่มนะคะเพื่อนๆ คือทุ่ม2 ทุ่มนี้เขาก็ยังเดินชิลกันอยู่เลยนะคะ ของกินเยอะมากๆค่ะเพื่อนๆ โอ้โหอันนี้น่ากินมากเลยอะไรอ่ะ มักกะโรนีอบชีสแฮม น่าอร่อย ปลากระพงทอดฟูฟู ปลากระพงทอดค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปู ทอด อันนี้อะไรไข่แมงดาเหรอ อันนี้เป็นนกกระทาหันค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ เป็นของแกล้ม ดิฉันถ่ายผ่านๆไม่ <coughs> ได้ให้เพื่อนเห็นมีหลาย รายการมากนะคะมีเยอะแยะมากเลยอ่ะที่ดิฉันไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆดูอ่ะ
คุณชายน่าจะแบบกลิ่นหอมๆเลยอ่ะ
เพราะว่ามันใช้เวลานานมากเลยนะคะ ซูชิที่นี่มีหลายเจ้ามากนะคะเพื่อนๆดูหน้าตานะคะ น่ากินมากเลย ดูหน้าตานะคะเพื่อนๆโอ้โห ยั่วน้ำลายจริงๆเลยค่ะเพื่อนๆ เนี่ยเยอะมากๆเลย มีประมาณ2-3 เจ้าอะค่ะน่าจะเป็นเจ้าเดียวกันนะคะแต่ลงหลายที่ค่ะ ซูชิเขาทำนี่น่ากินมากๆเลยนะคะ โอ้เห็นแล้วน้ำลายไหล <laughs> ยั่วมากอันนี้เขาบอกเป็นต้มเนื้อสมุนไพรค่ะเพื่อนๆมีทุกอย่างค่ะแล้วแต่คนจะตั้งชื่ออะไรให้มันแบบดึงดูดให้ลูกค้าซื้อค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ไก่ต้มน้ำปลาเป็นตัวๆเลยนะคะเพื่อนๆ
แกงเห็ดโคนผักหวานใส่ไข่มดแดง
อันนี้ไข่มดแดงนะคะเพื่อนๆแกงเห็ดใส่ไข่มดแดงค่ะ
10 บาทใส่ไข่มดแดงด้วยนะคะสดๆใหม่ๆกันเลย
โอ้มดแดง ไข่เบลเลอร์เบล่าเลยค่ะน่ากินมาก อันนี้อะไรอะย่าง อ๋อ ย่างแล้วก็น้ำจิ้มหม่าล่า อันนี้เป็น พวกมันต้มอะไรอย่างเงี้ยค่ะ พวก ธัญพืชอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็เป็นเค้กค่ะ ใครเกิดวันนี้บ้าง Happy Birthday เนี่ย <laughs> เห็นเค้กก็เลย Happy Birthday เลย อันนี้ไส้กรอกอีสาน โอ้โหอันนี้น่าอร่อยมากเลยค่ะเพื่อนๆมีไก่แล้วก็มีปลา ชื่ออะไรอะ เป็นข้าวญี่ปุ่นค่ะ ข้าวญี่ปุ่นไข่ข้น หน้าปลาหน้าไก่ค่ะเพื่อนๆเนี่ยโอ้โหน่าอร่อยมากเลย ดูสิคะ น่าอร่อยไหมคะเพื่อนๆมีหลายอย่างหลายเมนูมากๆเลยนะคะที่ดิฉันตัดไปคือไม่ได้ถ่ายให้เพื่อนๆเห็นนะคะก็คือเป็นร้อยๆร้านนะคะเนี่ยดิฉันเดินไปเดินมาแล้วมีเมนูเนี่ยค่ะเป็นเจ้าเดียวในตลาดเลยค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเมนูนี่ค่ะ ข้ออะไรอะ ชูโดค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ โอ้โห เพื่อนๆ เนี่ยค่ะเจ้าเดียวในตลาดนะคะ ดิฉันรับรองว่าอร่อยมากค่ะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะอยู่ที่เวิลด์มาร์เก็ตนะคะศุกร์เสาร์อาทิตย์ค่ะเพื่อนๆมาชิมได้นะคะชิมฟรีค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ เนี่ยเลย ขายดีมากค่ะ เนี่ย เขาขาย10 กว่าปีแล้วนะคะเพื่อนๆเนี่ยชูโดค่ะ เป็นเจ้าเดียวในตลาด World Market เลยค่ะ มาชิมได้นะคะเพื่อนๆรับรองติดใจค่ะ ที่ดิฉันมายืนพูดอยู่ตรงนี้เพราะว่าดิฉันชอบไหมคะ <laughs> ไม่ได้โปรโมทนะคะของเขาดังอยู่แล้วค่ะ เขาขายดีมากๆแล้วค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวพาไปดูอย่างอื่นก่อนค่ะ เพื่อนๆคะแค่ เดินในโซนที่อาหารเนี่ยดิฉันก็แบบเหนื่อยแล้วค่ะ คงจะไม่ได้เดินไปโซน สินค้ามือสองนะคะ คือตลาดเขาใหญ่มากจริงๆค่ะ
ก็แล้ว
ใหญ่มากจริงๆตลาดนี้ค่ะเพื่อนๆ ดิฉันหา ปลาหมึกไม่เจอเลยค่ะหมึกย่างแล้วก็หมุนๆนะคะเขาเรียกหมึกอะไรคะหมึกปั่นเหรอ ที่เขาย่างแล้วก็แบบหมุนยืดๆนะคะนั่นแหละดิฉันชอบมากเลยกะจะซื้อสักหน่อย โอเคค่ะเพื่อนๆรู้สึกว่าคลิปจะยาวแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตาม ที่ชมจนจบนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคน มีสุขภาพที่ดีมีโชคลาภร่ำรวยเงินทองขอให้เฮงๆรวยๆถูกหวยในงวดที่จะถึงนี้นะคะสวัสดีค่ะ